แลนด์มาร์คจุดถ่ายรูปพัทยา Great and Grand Sweet Destination หลายๆ คนคงเคยเห็นผ่านตากันมาแล้ว ตอนนี้เขาเปิดให้ทุกคนเข้าชมพร้อมกับรีโนเวทใหม่ค่าเข้าเด็ก หกสิบ บาทผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้ามาด้านในก็คือมุมถ่ายรูปเพียบ เขามีการปรับปรุงตกแต่งและเพิ่มสีสันใหม่ให้กับที่นี่ สร้างเป็นเมืองแห่ง Destination ขนมหวานที่น่ากินและน่ารักสุดๆ ไม่ว่าจะมุมไหนก็ถ่ายรูปสวยแปลกตาและที่สำคัญใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วตอนนี้ใครมาถ่ายรูปนี่คือปังสุดๆจากจะเป็นแลนด์มาร์คจุดถ่ายรูปแล้วที่นี่ยังมีร้านขายไอศครีมที่ตั้งอยู่ด้านในอีกด้วยบอกเลยเลยว่าน่าทาน
นอก
ถ่ายรูปมาร้อนๆ กินไอติมเย็นๆแบบสะใจ สามารถขอชิมไอติมของเขาได้ทุกรสเลยเขาก็จะตักให้แล้วเราก็สั่งไอติมบอกได้เลยว่าน่ารักสุดๆ ใครมีโอกาสมาเที่ยวพัทยาอย่าลืมแวะมาที่นี่เลยนะทุกคนชื่อว่า Great and Grand Sweet Destination